สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรฟังกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานออกมาว่ารูเบน อโมริมผู้จัดการทีมของแมนยูได้ออกมาเตือนนักเตะแมนยูหลายคนนะครับว่าหากใครก็ตามที่เขามองว่าจะสร้างความเสียหายให้กับทีมหรือไม่สามารถโชว์ฟอร์มที่ดีตามที่คาดหวังได้เนี่ยนักเตะคนนั้นจะถูกปล่อยตัวออกจากทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ทันทีโดยทางด้านรูเบน อโมริมต้องการที่จะสร้างทีมที่แข็งแกร่งและมีระเบียบวินัยเพื่อให้สามารถกลับมาทำผลงานได้ดีในฤดูกาลหน้าซึ่งมีการคาดการณ์กันว่าถ้ารูเบน อโมริมทำแบบนี้จริงๆเนี่ยมันก็จะมีผลกระทบต่อทีมนะครับหนึ่งก็คือว่าการตัดสินใจของรูเบน อโมริมจะทำให้ทีมเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มากๆในฤดูกาลหน้าและอาจจะไปในทิศทางที่ดีสองนะครับสโมสรเนี่ยอาจจะต้องใช้งบประมาณในการหาตัวแทนมาเสริมทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์เพื่อสามารถแข่งขันในระดับสูงได้และก็ต้องสำรองไว้ด้วยนะครับเผื่อนักเตะเนี่ยได้รับอาการบาดเจ็บแล้วก็เป็นนั่นเป็นนี่ไปนะครับทั้งนี้นะครับก็ยังมีการคาดการณ์กันไว้ด้วยนะครับว่านักเตะที่มีแนวโน้มจะโดนปล่อยตัวออกเนี่ยจะมีดังนี้นะครับหนึ่งก็คืออังเดโอนาผู้รักษาประตูที่ทำผลงานได้ไม่สม่ำเสมอ สอง วิกเตอร์ ลินเดเลิฟ สาม ลุคชอ สี่ ดิโอโก ดาโล ห้า เมสันเมาส์ เจ็ด casemiro และ แปด อเลฮาโด garnacho ซึ่งทั้งแปดคนนี้เนี่ยมีแนวโน้มสูงมากที่อโมริมจะปล่อยออกจากทีมเพื่อที่จะระดมทุนซื้อนักเตะคนอื่นๆเข้ามาสู่ทีมนั่นแหละครับอ่ะก็น่าจะตามนั้นแหละครับเพราะว่าสโมสรแมนยูเนี่ยเหมือนจะเหลืองบประมาณในการเสริมทัพน้อยลงไปทุกทีหลังจากที่พวกเขาทำผลงานได้อย่างแย่มากๆในซีซั่นนี้บวกกับการบริหารของอีนออสเนี่ยยิ่งแย่ลงไปอีกนะครับอันนี้ก็ตามรายงานจากเดอะมิลเลอร์นะครับที่เรามารายงานแจ้งให้ทุกคนทราบนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากเดอะเทเลกราฟนะครับที่ออกมารายงานว่าบอร์ดบริหารของแมนยูกำลังปรับแผนการจัดสรรงบประมาณครั้งใหญ่โดยเปลี่ยนเป้าหมายจากการเป็นทีมที่เข้าไปเล่นใน ยู ซี แอล เป็นประจำกลายมาเป็นทีมที่เข้าไปเล่นในยูโรปาลีกแทนนะครับโดยการปรับแผนครั้งนี้ถือเป็นการตอบสนองต่อสถานการณ์ทางการเงินของสโมสรในปัจจุบันและบอร์ดบริหารก็มองว่าการที่สโมสรตั้งเป้าหมายที่ต่ำลงเนี่ยจะช่วยให้ทีมสามารถจัดสรรงบประมาณได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นซึ่งสโมสรเองก็ยังคงมุ่งมั่นจะพัฒนาทีมและจะกลับมาแข่งขันในระดับสูงอีกครั้งในอนาคตแหล่งข่าวเบื้องต้นนะครับยังได้อธิบายเพิ่มเติมอีกว่า การที่แมนยูได้เข้าไปเล่นใน ยู ซี แอล นั้นมีค่าใช้จ่ายสูง และก็มีความเสี่ยงทางการเงินมาก ถ้าหากสโมสรแมนยูไม่สามารถผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ได้ ซึ่งต่างจากการที่แมนยูเปลี่ยนเป้าหมายต่ำลง จะช่วยให้ทีมสามารถจัดสรรงบประมาณได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น แถมยังช่วยลดความเสี่ยงทางการเงินของสโมสรอีกด้วยซึ่งนั่นก็หมายความว่าบอร์ดบริหารเนี่ยกำลังพิจารณาจัดสรรงบประมาณใหม่ โดยมุ่งเน้นการเสริมทีมเพื่อให้สามารถแข่งขันในยูโรปาลีกได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง ซึ่งการปรับแผนครั้งนี้จะช่วยให้ทีมสามารถลงทุนในผู้เล่นที่เหมาะสมกับระดับการแข่งขันยูโรปาลีก และไม่ต้องใช้งบประมาณจำนวนมากเพื่อไล่ตามเป้าหมายที่สูงเกินไปนะครับอ่านข่าวนี้ไปแล้วก็เศร้านะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการเลิกจ้างพนักงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตัดงบประมาณอาหารกลางวงกลางวันพนักงานอีกด้วยนะ ในส่วนในส่วนนี้นะไม่รู้เขาบริหารกันยังไง แต่ที่แน่ๆผมมีความรู้สึกว่าเหมือนสโมสรแมนยูเหมือนจะเล็กลงทุกทีนะครับ นับตั้งแต่เซอร์จิมเข้ามาบริหารนะฮะ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากเดอะการ์เดียนนะครับที่ออกมารายงานว่าเอริกคันโตนาอดีตกัปตันทีมแมนยูได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับโครงสร้างการบริหารของสโมสร โดยคันโตนาเนี่ยได้เคยเสนอว่าสโมสรแมนยูควรที่จะมีตำแหน่งประธานฝ่ายฟุตบอลเพื่อช่วยในเรื่องการจัดการทีมและการวางแผนระยะยาวของทีม ทั้งนี้เอริกคันโตนายังเปิดเผยอีกว่าเขาเนี่ยพร้อมจะทุ่มเทเวลาและพลังงานทั้งหมดเพื่อช่วยให้สโมสร แต่ในตอนนั้นสโมสรแมนยูเนี่ยไม่ได้แสดงความสนใจในข้อเสนอของเขาเลย ซึ่งผลที่ออกมาก็เป็นเหมือนที่พวกเราได้เห็นในปัจจุบันนี้นั่นแหละครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากเลคคอร์ดสื่อของสเปนนะครับที่ออกมารายงานว่าวิกเตอร์ลินเดเลิฟกองหลังของแมนยูกำลังพิจารณาที่จะกลับไปเล่นให้กับสโมสรเบนฟิก้าสโมสรเก่าของเขาในโปรตุเกสเมื่อสัญญากับแมนยูของเขาจบลงในช่วงซัมเมอร์นี้โดยวิกเตอร์ลินเดเลิฟเคยเล่นให้กับทีมเบนฟิก้ามาก่อนที่จะย้ายมาแมนยูในปี สองพันสิบเจ็ด และเขาอาจจะมองหาการกลับไปเล่นในลีกที่คุ้นเคยเนื่องจากอายุของลินเดเลิฟก็เริ่มมากขึ้นทุกทีนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากแมตต์ลอนะครับที่เรามารายงานว่าเซอร์จิมแรตคลิฟกำลังพิจารณาจะยกเลิกสัญญาเช่าสิบปีของสำนักงานในย่านเคนซิงตันกรุงลอนดอนซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแผนการลดต้นทุนครั้งล่าสุดของสโมสรโดยเซอร์จิมแรตคลิฟเจ้าของร่วมสโมสรแมนยูและกลุ่มทุนนิดอสได้ตัดสินใจว่าพนักงานส่วนใหญ่ของสโมสรควรที่จะประจำอยู่ที่เมืองแมนเชสเตอร์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานและลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นออกไปโดยว่ากันว่าสัญญาเช่าสำนักงานในลอนดอนเนี่ยมีพื้นที่ประมาณ สองหมื่นสามพัน ตารางฟุต และก็มีค่าใช้จ่ายที่สูงมากๆ ซึ่งเซอร์จิมเนี่ยมองว่าไม่จำเป็น เพราะในโลกปัจจุบันนี้เขาสามารถออนไลน์ได้นะครับ โดยการตัดสินใจครั้งนี้เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของแผนการลดต้นทุนของสโมสรนั่นแหละ เพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพทางการเงินให้ดีขึ้น ซึ่งว่ากันว่าการลดต้นทุนในครั้งนี้นะครับ จะเป็นส่วนหนึ่งของแผนการระยะยาว เพื่อสร้างความมั่นคงทางการเงินให้กับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในอนาคตนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากสกายสปอร์ตเยอรมนีนะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรดอร์ทมุนด์นะครับพร้อมที่จะลดราคาค่าตัวของเจมี่กินเทนลง ซึ่งจากเดิมพวกเขาตั้งไว้อยู่ที่ แปดสิบสาม ล้านปอนด์โดยจะลดลงมาเหลือประมาณ ห้าสิบ ล้านปอนด์เนื่องจากว่าสโมสรนะครับไม่สามารถผ่านเข้ารอบในรายการแข่งขันยุโรปได้ในฤดูกาลนี้ และอาจจะต้องขายผู้เล่นในราคาที่ต่ำกว่าที่คาดการเอาไว้ก่อนหน้านี้ เพื่อหลีกเลี่ยงภาวะการขาดทุน ซึ่งสโมสรแมนยู สโมสรบาเยิร์น สโมสรเรอัลมาดริด และก็สโมสรชั้นนำอื่นๆในยุโรปกำลังจับตาดูสถานการณ์นักเตะรายนี้อย่างใกล้ชิดอยู่เช่นกัน และก็อาจจะทำข้อเสนอในช่วงซัมเมอร์ใกล้ที่ใกล้จะถึงนี้นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจาก Sunday Express นะครับที่เรามารายงานว่าเหล่าบรรดาแมวมองของแมนยูนะครับกำลังหันความสนใจไปหาอาดากูแลนักเตะดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีของสโมสรเรอัลมาดริดโดยว่ากันว่าอาดากูแลเนี่ยต้องการย้ายออกจากสโมสรมาดริดเพื่อขอเวลาลงเล่นในสนามมากขึ้นกว่านี้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับการย้ายทีมของอาดากูแลน่าจะเป็นอุปสรรคกับแมนยูเพราะว่าค่าตัวของเขาเนี่ยน่าจะสูงถึง สี่สิบห้า ล้านปอนด์ซึ่งอาจจะทำให้สโมสรแมนยูทำได้เพียงแค่ยืมตัวเขาเท่านั้นนะครับ อ่ะสุดท้ายนี้นะครับก็ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อเสื้อฟุตบอลเสื้อกีฬาสโมสรต่างๆนะครับ สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับ เป็นลิงก์ของ Lazada ซึ่งร้านนี้ผมบอกได้เลยว่าการปักเสื้อการเย็บเสื้อเนี่ย โคตรดีมากเลยนะครับ ซึ่งเขาจะใช้ปักในการเย็บตาสโมสรนะครับ ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ไม่ได้ใช้พวกอ่าสติกเกอร์พลาสติกในการติดนะครับ รับประกันได้เลยว่าดีมาก และอีกอย่างเนี่ยราคาก็ดีเหมือนกันนะครับ ไม่ถึงพันเลย ราคาอยู่ที่ประมาณหลัก สามร้อยถึงห้าร้อย เองนะครับทุกคน ถ้าสนใจคลิกลิงก์ได้เลยนะครับอ่ะสุดท้ายนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ